จี ดี พี ประเทศไทยติดลบ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นับเป็น จี ดี พี ที่ขยายตัวแย่และต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน สภาพัฒน์ประกาศ จี ดี พี ประเทศไทยติดลบ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นับเป็น จี ดี พี ที่ขยายตัวแย่และต่ำที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปีที่ผ่านมาครับ ในช่วงสายๆวันนี้เนี่ยนะครับ ก็สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติที่เรารู้จักกันดีว่าสภาพัฒน์เรียกสั้นๆเนี่ยนะครับก็เป็นหน่วยงานองค์กรสำคัญของทางด้านเศรษฐกิจระดับประเทศ ซึ่งทำหน้าที่คำที่ปรึกษาคณะรัฐบาลด้วยนะครับประกาศตัวเลข จี ดี พี ประกาศเกี่ยวกับเรื่องความเป็นอยู่ทางเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะฮะก็ได้มาตามนัดนะครับว่าวันนี้จะมีการแถลงตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสที่สองของประเทศไทยในปีโควิดหรือ สองพันยี่สิบ นะครับผลก็ปรากฏว่าไตรมาสที่สองเนี่ยตัวเลขที่เป็นทางการออกมาของสภาพัฒน์ลบ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ การเปรียบเทียบจะเกิดขึ้นระหว่างไตรมาสเดียวกันกับปีที่แล้วและไตรมาสก่อนหน้านี้การเปรียบเทียบไตรมาสเดียวกันกับปีที่แล้วนี่คือตัวเลขที่ลบถึง สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะเดียวกันถ้าเทียบระหว่างไตรมาสก่อนหน้านี้ก็คือมกราคมกุมภาพันธ์มีนา ตัวเลขที่เทียบกันนั้นปรากฏว่าตอนนั้นถดถอยลบ เก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพอตัวเลขที่นักลงทุนให้ความสำคัญที่สุดนักเศรษฐศาสตร์ให้ความสำคัญที่สุดทั่วโลกก็อาจให้ความสำคัญที่สุดแต่ถ้าไปถามชาวบ้านชาวช่องเนี่ยนะครับเขาไม่รู้หรอกผมเชื่อว่าไม่รู้เลยเขารู้แต่ว่าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตการค้าการทำงานหน้าที่การงานรายได้ตั้งแต่ระดับนู่นเลยฮะบนสุดจนถึงล่าง ปรากฏว่า สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นในไตรมาสที่สอง นักวิเคราะห์นักเศรษฐศาสตร์หลายคนจริงๆเขามองเลวร้ายกว่านั้นคือจะลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าดีกว่าที่คาดเอาไว้ประมาณ จุดแปดเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออย่างแรกที่ถือว่ามันไม่ได้ลบอย่างที่หลายคนคาดกันเอาไว้ แต่คำว่าหลายคนนี่คือนักเศรษฐศาสตร์ <laughs> นึกออกไหมฮะนักวิเคราะห์นักกลยุทธ์นักลงทุนนะฮะแต่ถ้าถามชาวบ้านชาวช่องผมว่าก็เนี่ยกำลังถามท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมรู้สึกยังไงว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยทั้งตกต่ำทั้งย่ำแย่ทั้งซบเซาทั้งดิ่งโอ้อะไรก็แล้วแต่ในรอบ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยใช่หรือไม่ถามความรู้สึกท่านผู้ชมครับนะฮะถามความรู้สึกท่านผู้ชมนะครับว่ามันแย่ในรอบ ยี่สิบสอง ปีจริงไหมตามที่สภาพัฒน์บอกเนี่ยนะครับ ทีนี้พอมาดูกันต่อไปเขาบอกว่าอันนั้นเขามองลบสิบสามแต่มันว่าลบ สิบสองจุดสอง นะครับ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่บอกว่าพอใจชื้นนิดเดียวนะฮะแต่ว่าที่ใจไม่ชื้นก็คือว่าพอเทียบไตรมาสที่สองปีที่แล้วไอ้มันย่ำแย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบสอง ปี ก็คือเมื่อไตรมาสสองของเมื่อ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เราเคยเจอตัวเลขที่ติดลบอย่างเงี้ยถึงเกือบสองหลักเหมือนกันหรือว่าจริงๆตอนนั้นน่ะถ้าปรับกันจริงๆก็ประมาณสองหลักเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าผมก็ไปดูตัวเลขในตอนนั้นเนี่ย วิกฤตต้มยำกุ้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แล้วมันก็เกิดผลกระทบมาประมาณร่วมๆปี นะแล้วก็มีผลซึมเนี่ยมาเป็นหลายปี ปรากฏว่าในครึ่งนะฮะวิกฤตการเงินต้มยำกุ้งปี หนึ่งเก้าเก้าแปดเนี่ยนะครับปรากฏว่าที่สุดแล้วเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยเป็นตัวเลขที่ถือว่าย่ำแย่แล้วซึ่งเขาไม่คาดฝันว่ามันจะเกิดขึ้นในยุคสมัยนี้โดยเฉพาะมาเจอตัวที่เร่งที่ทำให้แย่คือเป็นวิกฤตโรคระบาดที่มากระทบกับวิกฤตเศรษฐกิจแต่ตอนนั้นคือไม่ใช่วิกฤตโรคระบาดแต่เป็นวิกฤตทางด้านสถาบันการเงินคือเกี่ยวกับเศรษฐกิจตรงๆเนี่ยแหละครับนะฮะ ตัวต่อไปที่มองแล้วก็แย่ก็คือว่า พอรวมไตรมาสหนึ่งไตรมาสที่สองของประเทศไทยในปีนี้เท่ากับว่าเศรษฐกิจไทยนั้นติดลบ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ลบ หกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของหกเดือนแรกของปีนี้ครับ นี่คือจุดหนึ่งที่เห็นแล้วนะครับว่ามันกำลังถ้าว่ากันตัวเลขกลมๆก็คือลบเจ็ดอ่ะ แสดงว่าครึ่งทางมาแล้วนี่ลบเจ็ดละนะฮะลบเจ็ดเมื่อเทียบกับว่ามีการประเมินว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้จะต้องลบสองหลักแสดงว่าไตรมาสสามกับสี่ จะต้องทำยังไงให้ดีที่สุดที่จะไม่ให้ตัวเลขลงไปถึงสองหลัก เดิมถ้ามีตัวช่วยเดิมเนี่ยเป็นไปได้นะฮะเช่นไตรมาสที่สี่ High Season ภาคการท่องเที่ยวเช่นไตรมาสที่สาม นะซึ่งเริ่มเป็นช่วงของการที่จะมีการเดินทางเข้าออกแล้วก็ตัวเลขการส่งออกในไตรมาสที่สามเพื่อสั่งของไปรอช่วงของเทศกาลในตามประเทศตะวันตกเพื่อที่จะขายในช่วงปลายปีนี่คือภาวะปกติภาวะก่อนเกิดโควิด มันจะมีตัวช่วยอย่างนี้อยู่แต่พอปีนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่มองตัวช่วยในไตรมาสสาม สี่เนี่ยเราก็พยายามแกะพยายามมองเราจะพบว่าหนึ่งเศรษฐกิจโลกไม่ฟื้นอย่างเด็ดขาดถาวรในปีนี้เลยเพราะฉะนั้นไตรมาสสาม สี่กับ จี ดี พี โลกที่หวังว่าจะฟื้นตัวไม่เกิดตัวเลขนี้ตัดไปทิ้งได้เลย สอง การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า รอบที่สองและบางประเทศรอบที่สามนั้นยังไม่มีสัญญาณของการที่จะกดตัวเลขรอบสองลงได้เลยแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายภาคเศรษฐกิจแบบไม่ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมสังเกตไหมครับไตรมาสสองเนี่ยนะฮะทั่วโลกปิดเนี่ยปิดพรึบ ปิดเรียกว่าเรียกว่าปิดประเทศนะครับคือปิดทุกกลุ่มทุก segment ทุกสารอย่างให้ทุกคนอยู่แต่ในบ้าน เพราะไม่รู้เลยครับว่าตอนนั้นโรคมันเป็นยังไงมันจะไปไงต่อแต่ปิดอย่างนั้นเลยแต่พอมาถึงไตรมาสที่สามและสี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับการปิดทีนี้เขาจะปิดเป็นหย่อมๆจะไม่เลือกปิดทั้งประเทศเพราะรู้อยู่แล้วว่าปิดทั้งประเทศเศรษฐกิจเสียหายหนักเพราะในไตรมาสที่สาม สี่การเกิดขึ้นของรอบสองของโควิด สิบเก้า ตอนนี้จะเห็นว่าเป็นการปิด เป็นหย่อมๆและการปิดเป็นหย่อมๆก็โทษนะฮะไอ้หย่อมๆนั้นส่วนใหญ่จะเป็นเมืองที่มีประชากรที่มีความหนาแน่นมากที่สุดและเป็นเมืองที่มีประชากรไม่อันดับหนึ่งก็อันดับสองของประเทศเป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับหนึ่งหรืออันดับสองของประเทศมันนัยยะก็อาจจะไม่ต่างกับการปิดทั้งประเทศเหมือนกันนะครับ สาม ตลาดท่องเที่ยวไม่ฟื้นครับนะเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าขณะนี้เนี่ยแม้มีความพยายามในการจะจับคู่การเดินทางกับประเทศที่ปลอดภัยในซีกโลกตะวันตกโดยเฉพาะในกลุ่มของภูมิภาค อี ยู ก็ตามแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจากการทำอย่างนั้นก็คือว่าเป็นการนำเชื้อนำเข้าไปสู่รอบที่สองซึ่งก็จะเป็นคำถามอยู่ดีครับในขณะเดียวกันเนี่ยเรายังไม่เห็นความชัดเจนจากบ้านเราเหมือนกันนะครับว่าจะมีการอนุญาตให้เปิดน่านฟ้าการบิน ระหว่างประเทศเอาเป็นแบบว่าในเฉพาะภูมิภาคเนี่ยนะฮะเมื่อไหร่อย่างไร สี่ สัญญาณของการจองห้องพักจองโรงแรมจองที่พักจองทุกสิ่งทุกอย่างในช่วงของไตรมาสที่สี่ขณะนี้ผมเชื่อว่าไม่เห็นสัญญาณอะไรที่กระเตื้องขึ้นเลยโดยเฉพาะจากต่างประเทศเนื่องจากว่าน่านฟ้ายังปิดอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันตัวเลขการส่งออกที่เราประเมินไว้ว่าปกติมันจะเป็นตัวช่วยไตรมาสสามเพื่อไปสู่ช่วงของเก็บสต็อกของเอาไว้ช่วงของปลายปีหรือว่าคริสต์มาสเนี่ยนะฮะวันนี้ก็จะเห็นครับไม่งั้นแล้วสหพัฒน์จะไม่มีการกดตัวเลขในการปรับกรอบทั้ง จี ดี พี ประเทศไทยนี้ลงลึกลงไปอีกอย่างแน่นอน นะฮะดังนั้นแล้วนี่นะครับถ้าเรามาถอยกลับมาดูนั่นคือผมมองไว้แล้วนะครับว่า สาม สี่ จะเป็นอย่างไรแต่ถ้าเราดูในตัวเลขของไตรมาสที่สองที่ว่าทำไมลบ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เพราะว่าหนึ่งการบริโภคเอกชนตกหนักลบ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เอกชนไม่ซื้อของเอกชนไม่ทำอะไรเลยนะฮะลบไปลบลบ หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับไตรมาสที่หนึ่งก่อนหน้านี้ก็หนักกว่าตอนที่เจอโรคระบาดโควิดใหม่ๆตัวที่สองคือการลงทุนรวมลบ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นก็แสดงว่าเอกชนไม่ได้ลงทุนเลยและก็ในแง่ตัวเลขอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนก็ไม่เกิดขึ้นเช่นกันนะครับ การลงทุนรวมลดไปลบแปดการลงทุนภาคเอกชนติดลบสองหลัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเมื่อเทียบกับไตรหนึ่งไตรมาสหนึ่งด้วย นี่ถ้าไปเทียบกับไตรมาสสองเนี่ยนะครับไม่ใช่แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จะหนักกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะฮะนั่นก็แสดงว่าเอกชนมือซุกกระเป๋าลดต้นทุนพับแผนการลงทุนพับแผนการขยายกิจการ พยายามควบรวมกิจการพยายามลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดเพื่อทำให้ผลประกอบการทางหน้าบัญชีออกมาสวยและเจ็บปวดน้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเอกชนลดการลงทุนถึงลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้สะท้อนได้จากอะไรดูตัวเลข import หรือการนำเข้านี่จะเห็นได้ชัดนะครับต่อมาครับการส่งออกของไทยลบ สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่คือในไตรมาสที่สองนะฮะเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาและถ้าเทียบกับไตรมาสสองของปีที่แล้วไม่ได้อยู่แค่ลบ สิบเจ็ด หรอกครับลบ ยี่สิบ กว่าๆปลายๆด้วยซ้ำ และสิ่งที่เกิดขึ้นในไตรมาสที่สองที่ลบไป สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ขนาดว่ามีตัวช่วย ราคาทองคำที่ทำให้บรรดาคนค้าทองคำ สามสี่ รายใหญ่เนี่ยหันไปส่งออกทองคำเพื่อหวังกำไรจากราคาที่สูงสุดเป็นเป็นประวัติการณ์ ก็ยังทำให้ตัวเลขการส่งในภาพรวมลบ สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวเลขที่ถือว่าตกต่ำมากๆในไตรมาสที่สองพอแกะไส้ในเอามาดูแต่ละอย่างเนี่ยนะฮะ เราไปดูต่อนั่นก็หมายความว่าสิ่งที่สหที่สิ่งที่สภาพัฒน์ส่งสัญญาณต่อก็คือว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้ย่ำแย่กว่าตัวเลขที่ประกาศทั้งเป็นทางการและตัวเลขที่เป็นการประเมินการคาดการณ์ไปด้วย เห็นไหมครับว่าก็กดตัวเลขภาพรวมของการขยายตัวเศรษฐกิจปีนี้ต่อให้เป็นช่วงเนี่ยลงจากเดิมที่คาดว่าเศรษฐกิจไทยจะลบ ห้าถึงลบหกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นลบ เจ็ดจุดสาม ถึงลบ เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงว่า หก เดือนมาลบ หกจุดเก้า แล้วกดตัวเลขลงไปตัวต่ำสุดคือลบ เจ็ดจุดแปด หรือต่อให้เป็นตัวเลขบนสุดคือลบ เจ็ดจุดสาม ก็แสดงว่าสภาพัฒน์ยังมองว่าสองไตรมาสสุดท้ายเนี่ยมีตัวช่วยอยู่มีหมอนหนุนได้แต่ไม่แรงพอที่จะชดเชยตัวเลขทั้งหมด ของ จี ดี พี ประเทศไทยก่อนหน้านี้ที่คิดว่าจะลบแค่หกเนี่ยอยู่คือเอาไม่อยู่เลยต้องมาลงถึงลบ เจ็ดจุดแปด ตัวปลายสุดนี่เกือบแตะลบแปดซะด้วยซ้ำอย่าลืมครับว่าเป็นการคาดการณ์แต่เป็นการคาดการคาดการณ์ที่ใกล้เคียงแล้วล่ะครับว่าเศรษฐกิจไทยก็คงจะลบต่ำกว่าลบ หกเปอร์เซ็นต์ ลงไปแน่นอนนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเหตุผลหนึ่งที่สภาพัฒน์บอกว่าต้องปรับกรอบตัวเลขลงไปอีกก็เพราะว่าหนึ่ง โอ้นักท่องเที่ยวเข้ามาไทยในช่วงที่เหลือของปีนี้น้อยมาก อันนี้ชัด สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี ประเทศไทยมาจากเม็ดเงินการท่องเที่ยวของคนต่างชาติที่ตั้งเป้าไว้ว่าจะต้องมาไม่ต่ำกว่า สามสิบเก้า ล้านจนถึงตัวเลขปีนี้ซึ่งตั้งเป้าเดิมที่ สี่สิบ ล้านบาทสร้างเม็ดเงินให้ได้ไม่มากไม่น้อยกว่า สาม ล้านล้านบาท ซึ่งวันก่อนก็ได้คุยกับหลายๆหน่วยงานกันแล้วนะครับว่าปีนี้ทำได้อย่างเก่งก็แค่ หกแสน กว่าล้านบาทติดลบไปถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยตัวที่สองที่สภาพัฒน์มองกดตัวเลขกรอบ จี ดี พี ลงไปปีนี้อีกก็คือปัญหาภัยแล้งนะครับถึงแม้ตอนนี้ฝนจะตกชุกก็ตามแต่ว่าไม่ได้ถี่และบ่อยนะฮะต่อมาครับการถดถอยของเศรษฐกิจในประเทศต่างๆทั่วโลกนี่คือปัจจัยที่ว่า external factor หรือปัจจัยภายนอกคู่ค้าเราไม่ฟื้นฮะ คู่ค้าการค้าการขายภาคบริการของเราไม่ฟื้นเลยในทั่วโลกซึ่งอันนี้ใช่เรื่องจริงนะครับนั่นแหละครับส่งผลให้กับมูลค่าของการเทรดหรือการค้าทั่วโลก ปรับตัวลดลงครั้งหนึ่งในรอบกว่าทศวรรษเหมือนอย่างที่ ดับเบิลยู ที โอ World Trade Organization นะครับหรือองค์การการค้าโลกได้ประเมินเอาไว้แล้วครับว่าจะมีการทำการค้าที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบกว่าทศวรรษเกิดขึ้นในปีนี้ มาดูนะครับเดี๋ยวยังมีการประเมินตัวเลขของสำนักใหญ่ๆในช่วงประมาณตุลา นะฮะไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารโลกไม่ว่าจะเป็นทั้งกองทุนการเงินระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทั้งธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งเอเชียไม่ว่าจะเป็นองค์กรความร่วมมือเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจทางด้านยุโรปหรือว่า โอ อี ซี ดี รวมไปถึงอีกหลายสำนักชั้นนำทั่วโลกซึ่งเป็นไปได้สูงครับว่าก็จะกดตัวเลขปีนี้ลงไปอีกนะครับนี่แหละครับคือตัวเลข จี ดี พี ที่วันนี้สะท้อนออกมาชัดเจนแล้วนะครับว่าทำไมจึงมีอาการค่อนข้างจะ คือฟังด้านหนึ่งมันก็ชัดว่ามันหนักเหมือนกันนะครับอีกด้านหนึ่งก็บอกก็ยังเซฟอยู่นะครับที่ว่าไม่ได้ลงหนักไปถึงลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตามที่คาดไว้และนั่นก็หมายความว่ามันก็จะไปสะท้อนเกี่ยวกับเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจธุรกิจหรือผลประกอบการของ ธุรกิจในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยด้วยนะครับ